สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาวดีเกิดกล้า รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองศูนย์หก Section ศูนย์แปด ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยค่ะ วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านไร่พิทยาคม มีมาตรฐานการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือ นักเรียนดีเด่น เป็นสังคมแห่งคนดี ธำรงไว้ซึ่งความเป็นไทย องค์กรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาการเรียนรู้ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สอง พัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง สาม ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และเสริมสร้างสังคมแห่งคนดี สี่ ส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย และตระหนักในความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณีของนานาชาติ ห้า พัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม หก ส่งเสริมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำโครงการ และสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ เพื่อประโยชน์ต่อตนเองและสังคม กลยุทธ์ของโรงเรียน กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพนักเรียน ให้เต็มศักยภาพทุกด้าน ตัวอย่างโครงการ ส่งเสริมความเป็นเลิศ โดยการสอนเสริม ติวเข้ม เข้าค่าย และศึกษาดูงาน การแข่งขันอัจฉริยภาพโอลิมปิก กลยุทธ์ที่ สอง ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ หลักสูตร กระบวนการจัดการศึกษา และการวิจัย ตัวอย่างโครงการ โครงการห้องซาวแลบด้านภาษา กลยุทธ์ที่ สาม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพองค์กรครู บุคลากร สื่อนวัตกรรม ไอ ซี ที ตัวอย่างโครงการ จัดประชุมเครือข่ายแลกเปลี่ยน เรียนรู้การใช้สื่อนวัตกรรม ไอ ซี ที และการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ สี่ ส่งเสริมการระดมทรัพยากรและสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน ตัวอย่างโครงการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ด้านทรัพยากรและภูมิปัญญา กลยุทธ์ที่ ห้า ส่งเสริมนักเรียนให้รู้จักช่วยเหลือและให้กำลังใจผู้อื่น ตัวอย่างโครงการ จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ มีความกตัญญูกตเวที สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ